คุณเคยรู้สึกไหมว่าแค่ลุกจากเตียงในตอนเช้าก็ต้องใช้แรงมากกว่าที่เคย กล้ามเนื้อขาไม่มั่นคงแขนก็อ่อนแรงหรือแม้แต่การเดินในบ้านก็รู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้นทุกวันความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะอายุที่มากขึ้นเท่านั้นแต่เกิดจากสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าภาวะดื้อต่อการสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปค้นพบอาหารธรรมชาติที่ช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณฟื้นฟูได้จริงแม้ว่าคุณจะอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ หรือแม้แต่ แปดสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็ตาม โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งอาหารเสริมราคาแพงหรือออกกำลังกายหนักๆ สิ่งที่คุณต้องการคือกลยุทธ์ง่ายๆที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันทั้งเรื่องของการเลือกกินที่ถูกจุด เวลาในการกินที่เหมาะสมและการขยับร่างกายเพียงเล็กน้อยก่อนมื้ออาหาร เราจะเปิดเผยว่าอาหารที่ว่านี้คืออะไรกินเมื่อไหร่ให้ได้ผลดีที่สุด ควรกินคู่กับอะไรเพื่อให้ดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ และวิธีกินแบบไม่ต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ทั้งหมดของคุณถ้าคุณอยากกลับมายืนเดินและเคลื่อนไหวอย่างมั่นใจอีกครั้งอย่าพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เพราะคำตอบของสุขภาพที่ดีอาจเริ่มจากจานอาหารตรงหน้าคุณเอง ภาวะดื้อแอนาโบลิกหมายถึงร่างกายของคุณตอบสนองต่อสัญญาณที่ควรกระตุ้นให้สร้างและรักษากล้ามเนื้อลดลง และถ้าคุณไม่รู้วิธีเปิดสวิตช์นี้ร่างกายจะเข้าสู่โหมดสลายกล้ามเนื้อแต่ข่าวดีก็คือถึงคุณจะอายุ เจ็ดสิบ หรือมากกว่านั้น ร่างกายก็ยังสามารถสร้างกล้ามเนื้อกลับคืนมาได้ แค่ต้องได้รับการสนับสนุนที่ถูกต้องนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าอาหารธรรมชาติบางชนิด สามารถกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อได้ โดยตรงแม้ในผู้สูงอายุที่ไม่ได้ออกกำลังกายมาหลายปีและเชื่อหรือไม่ว่ามีอาหารชนิดหนึ่งที่ได้ผลดีที่สุดดีกว่าเวย์โปรตีนถั่วเหลืองหรือแม้แต่ไข่ ทั้งในแง่ความเร็วและประสิทธิภาพ ในวิดีโอนี้ผมจะอธิบายว่าทำไมกล้ามเนื้อถึงลดลงเร็วหลังอายุ ห้าสิบ ภาวะดื้อแอนาโบลิกคืออะไร และจะย้อนกลับมันได้อย่างไร ด้วยวิธีธรรมดาธรรมดาคุณจะได้เรียนรู้ว่ากรดอะมิโนอย่างลิวซีนทรงพลังแค่ไหน มันทำหน้าที่เหมือนสวิตช์เล็กๆที่กระตุ้นให้ร่างกายกลับมาสร้างกล้ามเนื้อได้แม้จะเงียบมาหลายปีที่สำคัญที่สุด ผมจะบอกคุณว่าอาหารชนิดนั้นคืออะไรควรกินตอนไหนกินกับอะไร และจะจับคู่กับการเคลื่อนไหวเบาๆยังไงเพื่อฟื้นฟูพลังและความแข็งแรงของคุณ เพราะกล้ามเนื้อไม่ใช่แค่เรื่องการยกเวทแต่มันคือระบบเผาผลาญน้ำตาลในเลือดและความสามารถในการดำเนินชีวิตในแบบของคุณมาคุยกันเรื่องภาวะดื้อแอนาโบลิก เพราะความเข้าใจในสิ่งนี้เปลี่ยนชีวิตคุณได้ลองนึกว่ากล้ามเนื้อของคุณคือฟองน้ำตอนวัยหนุ่มสาวทุกครั้งที่คุณกินโปรตีน หรือเคลื่อนไหวเบาๆก็เหมือนการราดน้ำลงบนฟองน้ำซึ่งจะดูดซึมน้ำไว้ น้ำที่ราดคือน้ำที่ส่งสัญญาณให้ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อแต่เมื่อเราแก่ขึ้น โดยเฉพาะหลัง หกสิบ ปีฟองน้ำเริ่มแข็งตัวเทน้ำลงไปก็ไหลผ่านไม่ซึม นั่นคือร่างกายยังได้โปรตีนอยู่แต่กล้ามเนื้อไม่ตอบสนองไม่ดูดซับสัญญาณอีกต่อไปนั่นแหละคือภาวะดื้อแอนาโบลิก เหมือนร่างกายหูหนวกกับคำสั่ง สร้างกล้ามเนื้อเธอเราแข็งแรงกันเถอะ แล้วทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ เหตุผลหลักคือเครื่องยนต์เล็กๆ ในเซลล์กล้ามเนื้อที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียเริ่มทำงานช้าลง และร่างกายตอบสนองต่อสารอาหารและฮอร์โมนที่เคยกระตุ้นการเติบโตได้น้อยลง โดยเฉพาะกรดอะมิโนลิวซีน สำหรับคนหนุ่มสาวแค่ลิวซีนเล็กน้อยก็เพียงพอในการเปิดสวิตช์แต่เมื่อเราแก่ขึ้นเราต้องการมากขึ้นและในรูปแบบที่เหมาะสม จึงจะได้ผลเหมือนเดิมพอรวมกับการอักเสบเรื้อรังภาวะดื้อต่ออินซูลินและปัญหาการย่อยอาหารมันก็ไม่แปลกที่ร่างกายจะรักษากล้ามเนื้อไว้ไม่ได้แต่ไม่ต้องห่วงน้ำมันไม่ได้ถาวรแค่คุณรู้วิธีปลุกกล้ามเนื้ออีกครั้งคุณจะทึ่งกับผลลัพธ์ที่ได้ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อปล่อยให้ภาวะดื้อแอนาโบลิกดำเนินไปโดยไม่มีการแก้ไขไม่ใช่แค่ขาอ่อนแรงเท่านั้นกล้ามเนื้อจะหดเล็กลงใช่แต่สิ่งที่ลึกกว่าคือระบบเมตาบอลิซึมเมื่อกล้ามเนื้อสลายแต่ไม่ถูกสร้างใหม่น้ำตาลในเลือดจะสูงขึ้นพลังงานลดลงและไขมันจะเริ่มสะสมแม้แต่แรงบีบมือและความเร็วในการเดินก็ลดลง แต่ย้ำอีกครั้งและข้อนี้สำคัญมากมันไม่ใช่แค่อายุแต่มันคือร่างกายที่ไม่รับสัญญาณให้เติบโตและซ่อมแซมและคุณสามารถเปลี่ยนสัญญาณนั้นได้ภาวะนี้ฟังดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วไม่ถาวรเลยร่างกายแค่ต้องการชุดปัจจัยที่ถูกต้องเพื่อปลุกมันขึ้นมาใหม่และปัจจัยเหล่านั้นก็ไม่ซับซ้อน โปรตีนที่เหมาะสมโดยเฉพาะที่อุดมด้วยลิวซีนกินให้ถูกเวลาควบคู่กับการเคลื่อนไหวเบาๆและกลยุทธ์เพิ่มความไวต่ออินซูลินเมื่อคุณรวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกันกล้ามเนื้อจะเริ่มตอบสนองอีกครั้งคุณจะรู้สึกแข็งแรงขึ้นทรงตัวดีขึ้นมีพลังมากขึ้นแม้แต่การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยอย่างมื้ออาหารเจาะจงและการขยับตัวเบาๆก็สร้างผลลัพธ์ได้แม้คุณจะไม่ได้เคลื่อนไหวมาหลายปี งั้นเราจะพลิกสถานการณ์ได้ยังไงจะย้อนภาวะดื้อแอนาโบลิกได้ยังไงและช่วยให้ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อใหม่แม้อายุจะเลย หกสิบ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ไปแล้ว คำตอบคือ สี่ กลยุทธ์ง่ายๆแต่ทรงพลังอย่างแรกคุณต้องกินอาหารที่มีลิวซีนสูงลิวซีนคือประกายไฟที่จุดเครื่องยนต์กล้ามเนื้องานวิจัยชี้ว่าผู้สูงอายุต้องได้ลิวซีนประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม กรัมต่อมื้อเพื่อกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อและเราจะพูดถึงอาหารที่ให้ลิวซีนดีที่สุดเร็วๆนี้ อย่างที่สองคือเรื่องเวลามื้ออาหารหลายคนชอบกินจุบจิบคิดว่าโปรตีนน้อยๆหลายรอบจะช่วยได้แต่จริงๆแล้วร่างกายตอบสนองดีกว่ากับการช็อตโปรตีนหมายถึงกินน้อยครั้งแต่ให้เต็มโดสของกรดอะมิโนแต่ละครั้งให้เน้นคุณภาพไม่ใช่แค่ปริมาณ อย่างที่สามคุณต้องเพิ่มความไวต่ออินซูลินเมื่อเซลล์ของคุณตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้นสารอาหารรวมถึงโปรตีนก็จะดูดซึมเข้าสู่กล้ามเนื้อได้ง่ายขึ้นแค่พฤติกรรมเล็กๆเช่นการอดอาหารเป็นช่วงๆเดินหลังมื้ออาหารเติมน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลหรือเสริมโครเมียมก็เปลี่ยนผลลัพธ์ได้มากมาย และสุดท้ายอย่ามองข้ามการเคลื่อนไหวแม้แต่การต้านแรงเบาๆอย่างการลุก นั่งจากเก้าอี้การก้าวขึ้นบันไดหรือใช้ยางยืดก็ช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณตอบสนองได้ดีขึ้นมันเหมือนการบีบฟองน้ำให้พร้อมรับน้ำซึ่งหมายถึงร่างกายคุณจะใช้โปรตีนที่คุณกินเข้าไปได้จริง เมื่อนำทุกอย่างมารวมกันไม่ว่าจะเป็นโปรตีนที่อุดมด้วยลิวซีนการกินอาหารในเวลาที่เหมาะสมการเสริมสร้างความไวต่ออินซูลินและการเคลื่อนไหวเบาๆก็สามารถจุดเครื่องยนต์สร้างกล้ามเนื้อให้กลับมาทำงานได้อีกครั้ง และใช่มันได้ผลแม้คุณจะไม่ได้ขยับร่างกายมาหลายปี งานวิจัยสำคัญในปี สองพันยี่สิบ ที่ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการได้ศึกษาผู้สูงวัยที่ทำตามกิจวัตรง่ายๆ พวกเขากินโปรตีนที่มีลิวซีนสูง และออกกำลังกายเบาๆ เช่นเดินขยับร่างกายด้วยน้ำหนักตัวหรือแม้แต่บริหารร่างกายขณะนั่งเก้าอี้ ผลลัพธ์คือไม่ใช่แค่ชะลอการสูญเสียกล้ามเนื้อแต่กลับเพิ่มมวลกล้ามเนื้อความแข็งแรง และการทำงานโดยรวมของร่างกายได้อีก ด้วยยิ่งไปกว่านั้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคนวัย เจ็ดสิบ และ แปดสิบ ซึ่งหมายความว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อแต่หากอยากเห็นผลชัดเจนคุณต้องเข้าใจปัจจัยสำคัญที่หลายคนมองข้าม นั่นคือความไวต่ออินซูลิน เห็นไหมว่าเมื่อคนคิดถึงการสร้างกล้ามเนื้อมักจะนึกถึงฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน หรือการยกน้ำหนัก แต่สำหรับผู้สูงอายุอินซูลินกลับมีบทบาทสำคัญยิ่งกว่าอินซูลินเปรียบเสมือนรถบรรทุกที่ขนสารอาหารอย่างกรดอะมิโนเข้าไปในเซลล์กล้ามเนื้อแต่ถ้าคุณมีภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งคนส่วนใหญ่มักเป็นหลังอายุ สี่สิบ เพราะพฤติกรรมการกินจุกจิกความเครียดและการไม่เคลื่อนไหวรถบรรทุกนี้ก็เริ่มเสียสารอาหาร จึงไปไม่ถึงกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อคุณก็ไม่ได้รับการหล่อเลี้ยงแม้คุณจะกินดีแค่ไหนก็แทบไม่ช่วยอะไร หากระบบส่งสารยังไม่ทำงานแล้ว นี่แหละคือความมหัศจรรย์เมื่อคุณฟื้นฟูความไวต่ออินซูลินได้ไม่เพียงแค่ระดับน้ำตาลจะดีขึ้นแต่กล้ามเนื้อ ยังได้รับเครื่องมือที่ต้องการเพื่อกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง และวิธีการก็เรียบง่ายเป็นธรรมชาติ และอยู่ในมือคุณ ให้ฉันแนะนำวิธีให้เลยแล้ว คุณจะฟื้นฟูอินซูลินได้อย่างไร และทำให้รถบรรทุกสารอาหารกลับมาวิ่งเลื่อนอีกครั้ง ข่าวดีก็คือคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งอาหารเสริม หรือยาราคาแพงแค่เพียงส่งสัญญาณที่ถูกต้องผ่านพฤติกรรมเล็กๆ ในชีวิตประจำวันที่บอกให้ร่างกายรู้ว่าถึงเวลาฟื้นฟูแล้ว ต่อไปนี้คือ สี่ วิธีที่ผ่านการรับรองจากงานวิจัย ไม่จำเป็นต้องอดอาหารแค่ให้ร่างกายได้หยุดพักจากการกินบ่อยๆ ก็พอหน้าต่างเวลา สิบสี่ถึงสิบหก ชั่วโมง โดยไม่กินอะไรเลยเช่นจากมื้อเย็นถึงมื้อเช้าสายจะช่วยลดระดับอินซูลิน และเปิดโอกาสให้เซลล์ได้รีเซ็ต มันทำให้ร่างกายตอบสนองต่อสารอาหารดีขึ้นในมื้อต่อไป แค่เดินเบาๆ สิบถึงสิบห้า นาที หลังอาหารก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้มาก และช่วยให้กล้ามเนื้อดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นด้วยนี่คือพฤติกรรมง่ายๆที่ทรงพลังและเหมาะมากกับผู้สูงอายุการนอนหลับที่ไม่เพียงพอจะทำให้ความไวต่ออินซูลินแย่ลงหากคุณนอนน้อยกว่า เจ็ด ชั่วโมงหรือนอนหลับไม่สนิทฮอร์โมนรวมถึงอินซูลินก็จะรวน ควรนอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงในห้องที่มืดและเงียบและลองใช้ตัวช่วยธรรมชาติอย่างแมกนีเซียมไกลซิเนต หรือดื่มน้ำเชอรี่เปรี้ยวก่อนนอนสิ่งเหล่านี้ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและพาสารอาหารเข้าสู่เซลล์ได้ดีขึ้นน้ำส้มสายชูแอปเปิลก่อนมื้ออาหารผงอบเชยใส่ในชาหรือข้าวโอ๊ตหรือแม้แต่การเสริมโครเมียมล้วนช่วยได้ทั้งนั้น ทั้งหมดนี้คือวิธีที่ปลอดภัยเหมาะกับคนวัย หกสิบ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ที่อยากแข็งแรงแบบธรรมชาติไม่ต้องพึ่งยาแรงหรือออกกำลังหักโหมตอนนี้หลังจากที่เราพูดถึงทุกเรื่องตั้งแต่ภาวะต่อต้านแอนาโบลิกไปจนถึงความไวต่ออินซูลินคุณอาจสงสัยว่าแล้วอาหารหนึ่งอย่างที่พูดถึงมาตลอดคืออะไรที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อหลังอายุ หกสิบ ได้จริง ฮ่าฮ่า ก็ต้องนี่เลยไม่ใช่เวย์โปรตีน ไม่ใช่ถั่วเหลือง และไม่ใช่ไข่แม้ทั้งหมด จะมีข้อดีแต่ยังมีแหล่งโปรตีนธรรมชาติที่โดดเด่นยิ่งกว่าทำไม เพราะมันให้ลิวซีนในปริมาณสูงแถมร่างกายดูดซึมได้ดีไม่มีปัญหาทางเดินอาหาร หรือทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งเหมือนอาหารบางอย่าง ดียิ่งกว่านั้นอาหารนี้ยังช่วยให้คุณได้รับลิวซีน สองจุดห้าถึงสาม กรัมต่อมื้อ โดยไม่ต้องกินในปริมาณมาก ซึ่งเหมาะกับผู้สูงวัยที่เบื่ออาหารและเมื่อรวมกับการเคลื่อนไหวเบาๆผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจน่าทึ่ง โดยเฉพาะบริเวณขาสะโพกและท่าทางของคุณ คุณจะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นยืนมั่นคงขึ้น และกลับมามั่นใจในตัวเองอีกครั้ง ในอีกสักครู่เดียวฉันจะเปิดเผยให้คุณรู้เลยว่าอาหารชนิดนั้นคืออะไร พร้อมทั้งจะบอกว่าควรกินเมื่อไหร่ ถึงจะได้ผลดีที่สุด ควรกินคู่กับอะไรเพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้มากขึ้น และจะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร โดยไม่ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตทั้งหมดของคุณ เพราะอย่าลืมว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่การกินเยอะขึ้น แต่คือการกินอย่างฉลาดและช่วยให้ร่างกายตอบสนองได้ดีเหมือนเดิม ดังนั้นอาหารที่ทรงพลังนี้คืออะไรที่ฉันพูดถึง นั่นก็คือเนื้อวัว โดยเฉพาะส่วนที่ไม่มันมาก หรือโปรตีนไอโซเลต จากเนื้อวัวเนื้อวัวนั้น อุดมไปด้วยลิวซีน ธาตุเหล็กวิตามิน บี สิบสอง และสารอาหารสำคัญอื่นๆ ที่ผู้สูงวัยชาวไทยมักขาดแต่สิ่งที่ทำให้เนื้อวัวพิเศษจริงๆ คือร่างกายสามารถดูดซึม และนำไปใช้ได้ดีมากกล้ามเนื้อของคุณจึงได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้เนื้อวัวให้ได้ผลสูงสุดสำหรับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ ปีควรกินเมื่อไหร่ คุณจะได้รับประโยชน์มากที่สุด หากรับประทานอาหารที่มีเนื้อวัว หลังจากเคลื่อนไหวร่างกายเล็กน้อย เช่นเดินออกกำลังกายลุก นั่งบนเก้าอี้หรือยืดกล้ามเนื้อด้วยยางยืด เพราะการขยับช่วยให้กล้ามเนื้อพร้อมดูดซึมสารอาหาร แล้วควรทานรวมกับอะไร เติมไขมันดีเข้าไปสักเล็กน้อย เช่นอะโวคาโดหรือน้ำมันมะกอก และผักไฟเบอร์สูง เพื่อช่วยเรื่องการย่อย และการตอบสนองของอินซูลินผลไม้ตระกูลเบอร์รี่หรือมันเทศครึ่งหัวก็เหมาะอย่างยิ่ง โดยเฉพาะหลังเดินออกกำลังกาย ควรกินบ่อยแค่ไหน ถ้าจะให้ได้ผลดีที่สุดแนะนำให้กินโปรตีนที่มีลิวซีนสูงเช่นเนื้อวัววันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง โดยควรกระจายช่วงเวลาเพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้เต็มที่อย่ากระจายโปรตีนทีละนิดๆตลอดทั้งวันแต่ให้กินในปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละครั้งเพื่อกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อถ้าเคี้ยวยากหรือไม่ชอบเนื้อวัวคุณสามารถเลือกโปรตีนไอโซเลตจากเนื้อวัวแบบผงซึ่งให้ประโยชน์เหมือนกันย่อยง่ายไม่ผสมแลคโตสหรือน้ำตาลเพิ่มเหมาะกับผู้สูงวัยไทยทุกคน นี่ไม่ใช่การกินแบบนักเพาะกายแต่เป็นการเสริมพลังให้ร่างกายอย่างมีกลยุทธ์เพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อและสุขภาพที่อายุและความเครียดได้พรากไปเพียงแค่ สองถึงสาม สัปดาห์กับกิจวัตรง่ายๆกินขยับพักสร้างใหม่ คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนในวิธีที่คุณเดินยืนและรู้สึก ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนำสิ่งที่เราเรียนรู้จากคลิปนี้ไปลองปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับวันนี้เราได้รู้กันแล้วว่าการเลือกกินให้ฉลาดสำคัญกว่าการกินเยอะการเติมลิวซีนจากเนื้อวัวเลือกส่วนเนื้อไม่มันหรือโปรตีนไอโซเลตหลังขยับร่างกายเล็กน้อยจะช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่าที่คิดนอกจากนี้การกินไขมันดีจากอะโวคาโดหรือมะกอกและใส่ผักเบาๆหรือผลไม้ไฟเบอร์สูงอย่างเบอร์รี่หรือมันเทศก็ช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารเต็มที่และอย่าลืมว่าการกินครั้งละเต็มที่สักมื้อดีกว่าการกินจิ๊บจ้อยตลอดวัน ตอนนี้ผมอยากรู้จริงๆเลยครับว่าตลอดคลิปนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง กรุณาเล่าหนึ่งสิ่งที่คุณคิดว่าน่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ผมและทีมงานอยากอ่านแนวคิดของคุณและพร้อมให้กำลังใจเสมอ